นะครับ ไม่เอาไม่เอาเหรอโอเคโอเคโอเค เอารอให้จบทีละรุ่นนะครับ ขอประทานอภัยด้วยฮะ ปูประชาสงเคราะห์ครับตรงใจครับถูกแก้ครับหกสิบฟุตหนึ่งจุดห้าห้าศูนย์ครับ เก้าจุดเก้าศูนย์ห้า